ก็คือวันนี้เป็นคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็ก
อืม
กลมกล่อมมีกลิ่นพริกไทย
กลิ่นสมุนไพรอ่ะ มันหอมพริกส้มเขาอ่ะพริกส้มคือเด็ดมากเลย
พริกส้มครับ
อืม
ใช้ลิ้นได้เลยบอกให้ร้านเนี้ยเนื้อเป็นเอกลักษณ์แบบเนื้อตุ๋นจริงๆอ่ะแล้วของผมเป็นไส้กับม้ามดูดิ
เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยโคตรดี
ทำไมถึงได้คอนเทนต์นี้เกิดจากพี่โฟครับผม
อืม พี่โฟกว่าไง
ก็คือผมขับรถอยู่เนี่ยอยู่ๆเขาก็โทรมานะเขาบอกว่าพี่บังคุณกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคุณเคยไปดงมูลเหล็กแถวกรุงเทพกรีฑารามคำแหงยังผมบอกทำไมอ่ะเขาบอกมันอร่อยนะพี่ต้องลองตอนแรกผมบอกว่าเอ้ยดงมูลเหล็กส่วนใหญ่มันไม่ฮาลาลผมทานไม่ได้เขาบอกแต่เจ้าเนี่ยเขาเป็นดงมูลเหล็กแบบฮาลาลดงมูลเหล็กอิสลามพี่ไปลองได้เวลาเรามาถ่ายอะเขตรามคำแหงแต่เราชอบมากันมืดๆไม่ก็เย็นๆร้านปิดไงที่เขาบอกเอ้ยลองกินเห็นแบบชวนหลายรอบแล้ววันนี้ก็เลยแวะสักหน่อยคุณกินดงมูลเหล็กบ้างไหมเคยกินบ้างไหมบ่อยไหมแต่เป็นแบบว่าที่ไม่ใช่ฮาลาลใช่ไหม
อ่ะ เคยกิน ใช่ใช่ใช่เป็นปกติไอ้คนที่เคยมากินทำไมมันไม่มาเนี่ยฮะ
ตอนแรกเขาจะมาแหละติดงานครับผม
เรียบร้อย
ติดงานแต่เขาบอกว่าเขากินมาแล้วเขาเลยอยากให้มาลองก็เลยแบบให้จุดเก็บมาเป็นตัวกลางหน่อยดิคุณชิมเจ้าที่โฟกบอกอร่อย
อ่า
แล้วคุณไปชิมเจ้าที่ผมบอกอร่อยเหมือนกันของผมมันจะอยู่แถวพระนั่งเกล้า
อ่า แสดงว่าไม่ได้ใช่ร้านเดียว
แน่นอน
โอ้โหอีกแล้วไม่ใช่ร้านเดียวอีกแล้วโอ้โห
ก็คือวันนี้เป็นดงมูลเหล็กอิสลามอยู่แถวกรุงเทพกรีฑากรุงเทพกรีฑาเก่าอยู่ระหว่างซอย7กับซอย9ตามมาได้เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันเลยว่ามันจะอร่อยหรือมันจะเด็ดเหมือนกับที่พี่โฟกเคมมาหรือเปล่า
อืมไป
ไปครับผม จัดอุปกรณ์เตรียมรับประทานโอเคสั่งเป็นเส้นหมี่รวมทุกอย่างธรรมดา60 บาทของผมก็บะหมี่แห้งรวมทุกอย่าง60 บาทก็คือเขามีแค่2ราคาเกาเหลาก็60 บาทนอกจากคุณจะบอกเขาว่าขอพิเศษจะเป็น70 บาทแต่60ก็เยอะแล้วนะ
ก็แน่นอยู่นะเนี่ย
น้ำซุป
อืมอุ้ย
กลมกล่อมมีกลิ่นพริกไทย
น้ำซุปเผ็ดกลิ่นสมุนไพรอ่ะโอ้
แทบไม่ต้องปรุงอ่ะ
ถึงว่าทำไมพี่โฟกบอกว่าอร่อย
อ๋ออาจจะ
เนื้อผมชิมเนื้อก่อนนะ อืม
แล้วของผมเป็นไส้กับม้ามดูดิ
เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยโคตรดีโอ้ดีว่ะหน้าตามันอาจจะไม่ได้ดูสวยนะแต่อร่อยเครื่องนงเครื่องในคือแบบไม่คาวเลยอะม้ามปกติผมไม่ค่อยกินม้ามถ้าคาวผมจะรู้สึกง่ายๆ
ใช่คุณบอกว่าถ้าร้านแบบรู้สึกคาวคุณจะไม่ชอบแล้วนี่เป็นไง
อืม นิดนึงไม่เหม็นมาก
อร่อยนะ
อืมแต่น้ำซุปโคตรดีเลยไม่ได้ปรุงเลย
ก็คือสดโล่งอ่ะเช้าๆมากินเนี่ยก็คือแบบว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศมันหนาวเป็นหวัดเป็นหวัดเนี่ยแบบซดน้ำซุปเขาว่าแทบไม่ต้องปรุงเลยสดชื่นอ่ะ
น้ำซุปสมุนไพรไงกระเพาะ
ผมรู้แล้วทำไมคุณบอกว่าเผ็ดเพราะคุณเป็นคนชอบแบบอาก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารที่เป็นจีนๆสำหรับผมนะเรือโฟกเนี่ย
อืม ชอบเลย
ชอบเลยเพราะว่ามันจัดจ้านอ่ะ
กำลังดี อืมผมชอบแบบใสๆสว่างสว่าง
มันซูดแล้วมัน ซูดจริงกับซูดแบบโล่งคออ่ะ
อืม
ถือว่าครบนะให้เครื่องมาครบนะ
ชิ้นใหญ่ด้วย
ในภาพอินเสิร์ตอะที่พี่ให้ดูอะทั้งม้ามทั้งเนื้อจัดชิ้นเป้งๆงั้นเลยเป้งๆแต่ไม่เหนียวนะ
เอ็นเอาตะเกียบทิ่มก็หลุดแล้วอะยุ่ยแล้วอะ
ถูกใจน้ำซุปร้านเนี่ย
ดีถึงว่าทำไมนั่งรถมากินไกลถึงนี่นี่เอ็นแก้วครับ โอ้เอ็นแก้วโคตรดีละลายอะ
ถ้าสั่งเป็นแห้งอะทำมาดีบะหมี่อย่างที่สุดเขตบอกหลายๆคลิปอะถ้าแบบว่าเรา insert ใช่ไหมถ้าเขาเลือกใช้เส้นไม่ดีอะ insert เสร็จเนี่ยมันจะติดเป็นก้อนแล้ว
มันจะเละแป้งเลย
เส้นอยู่เลย
ไส้เปื่อยไส้ไม่เหม็นเลย
ชิมบอสเนี่ย อันนี้ที่พวกแนะนำเดี๋ยวคุณไปดูโดนมูลเหล็กที่ผมแนะนำมั่ง
ได้
แล้วคุณพอจะจำรสชาติตรงนี้ได้ใช่ไหม ซูซาร์ดอะที่เนี่ย
เหงื่อแตกอะ
มันไม่ได้ใช้คำว่าเผ็ดนะมันจะใช้คำว่าอะไร
มันเป็นกลิ่นมันเป็นร้อนเครื่องเทศอะ
ร้อนกลิ่นสมุนไพรอะมันจะร้อนเผาอะไม่ได้ร้อนแบบเผ็ดพริกอะ
มันร้อนสมุน ใช่
ปกติก็จะแบบโซชูโรงว่าร้านก๋วยเตี๋ยวถ้าลูกชิ้นเด็ดก็มีชัยไปกว่าครึ่งเลย เป็นลูกชิ้นเนื้อนะไม่ใช่ลูกชิ้นเอ็น
แต่ที่ชอบเลยคือเอ็นแก้วเอ็นแก้วคือดีมากเลย
ใครอยากตามมาก็อย่างที่บอกกรุงเทพกรีฑาระหว่างซอย7กับซอย9ก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กอิสลามเปิดตั้งแต่8โมงยัน4โมงเย็นหยุดทุกวันพฤหัสเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้าน2เลยครับดงมูลเหล็กพระนั่งเกล้า
โอ้โห พกกลับด้วยเหรอ
ของโปรดเขาไงเอาไปให้โฟกไงเขาอุตส่าห์แนะนำมา
อ๋อนี่ฝากพี่โฟกอ๋อนึกว่าจะเอาไปซัดเองซะแล้ว
โอ้ ไปกันร้านที่2เลยครับผม มากับร้านที่2ครับดงมูลเหล็กพระนั่งเกล้า
ดงมูลเหล็กพระนั่งเกล้า
ใช่เป็นร้านฮาลาลอิสลามหมดเลยนะคนมุสลิมทานได้ตามเลยครับว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเทียบกับร้านแรกแล้ว
จะเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ผมมากินบ่อยอยู่แล้วตอนนี้ผมเทียบได้แหละเหลือคุณนี่แหละ
อันนี้ร้านประจำพี่เหรอ
ร้านประจำผมเลย
กินบ่อยมาก
บ่อยอยู่ไปครับเดี๋ยวเราไปสั่งแล้วก็นั่งทานกันเลยคนเขาเริ่มเยอะแล้ว สาขานี้คือผมเคม
เคยมานั่งกินแล้ว
เคยมาบ่อยด้วย
มาบ่อยด้วยชิมลูกชิ้นก่อนได้ปะลูกชิ้นเขาน่ากินมากเลย
เดี๋ยวลิ้นเปลี่ยนนะลองน้ำซุปก่อนไหม
ได้ น้ำซุปก่อนก็ได้
ผมว่าต้องน้ำซุปที่คุณชอบแบบเนี้ย
หวานหวานนิดนึง
เบา
เบาๆ แต่แตกต่างจากร้านเมื่อกี้จะเผ็ดๆหน่อยเพราะว่าเหมือนเขาใส่พริกส้มอะครับเข้าไปในน้ำซุปด้วยแต่ว่าร้านนี้ไม่ได้ใส่
ๆแล้ว ร้านนี้ก็นวลๆกลมๆหรือคุณอาจจะบอกหวานไปก็ได้เพราะว่าคุณไม่ชอบหวาน
ใช่หวานหวานไปนิดนึง
หวานไม่นึ่งสำหรับคน
สำหรับผม อันนี้ลูกชิ้นน่ากินมากเลย
ไม้ละ15 บาทนะมีทั้งเอ็นทั้งเนื้อ จุดเด่นเขาว่าผมชอบลูกชิ้นร้านเขา
ในลูกชิ้นย่างแล้วก็รู้เลยว่าลูกชิ้นน่าจะดี
อันนี้เป็นเนื้อ
กินเนื้อดี
ใช่ไหม
ไม่ใช่เอ็นแข็งอ่ะปกติเวลากินมันจะเจอเอ็นแข็งๆก็
ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่อันนี้คือเอ็นอ่ะ
ตัวเนื้อเป็นไงบ้างไปสู้ร้านแรกได้ไหม
เนื้อเปื่อย
ใช้ลิ้นได้เลยบอกให้ร้านเนี้ย
ไปมาสองร้านเปื่อยเหมือนกันทั้งคู่
ขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน่ะมันต้องอย่างนี้
เปื่อย เปื่อยแบบ คือพอมันเป็นดงมูลเหล็กมันต้องเปื่อยอย่างงี้ป่ะ
เนื้อเป็นเอกลักษณ์แบบเนื้อตุ๋นจริงๆอ่ะแล้วผมสังเกตนะร้านเนื้อตุ๋นอ่ะไอ้หม้อหรือกระทะเขาใช้ตุ๋นเป็นทองเหลืองมันเกี่ยวไหมวะที่แบบผมเห็นอะไรเป็นทองเหลืองในการตุ๋นเนื้อทั้งนั้นเลย
เก็บความร้อนได้นาน
เพราะหรอ
ความร้อนมันอยู่ได้นานกว่าร้อนเร็วกว่า
ตัวใต้ร้านแรกเครื่องในรู้สึกว่าจะแบบชิ้นแบบเต็มปากเต็มคำกว่าแต่ราคาเท่ากันนะบอกไว้ก่อนนะ60 บาท
ใครชอบสายแบบสว่างสว่างแบบผมสายใสๆมาร้านนี้
ดงมูลเหล็กแบบนวลๆใสๆ
ใครชอบแบบเผ็ดจัดจ้านตั้งแต่แบบยังไม่ทันปรุงอ่ะต้องสาขานู้น
แบบร้อนเผากินแล้วร้อนเผาร้านแรก ถ้าเทียบ10 คะแนนอ่ะตอนเนี้ยร้านแรกคุณได้เท่าไหร่เต็ม10
โอ้พูดยากคือจะบอกว่าคุณภาพเนื้อกับความเปื่อยของเนื้อไม่ต่างกันเลยมันอยู่ที่ว่าใครชอบน้ำซุปแบบไหน
ส่วนตัวเลยจากลิ้นสุดเขตเนี่ย
ไม่ติดได้ทั้งคู่
บ้านคู่
ได้ทั้งคู่แล้วแต่ว่า feel ไหนวันไหนอยากกินรสชาติไหน
คะแนนเท่ากันเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมวัดด้วยความเปื่อยของเนื้อแล้วก็รสชาติน้ำซุปแบบ
แต่ผมติดวันนิดๆผมก็น่าจะให้ร้านนี้
พี่ติดหวานไง
<laughs> ร้านแรกเราไปตั้งแต่เช้าอ่ะลูกค้าก็เยอะนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นแล้วเพราะว่าลูกค้าเขาเรื่อยๆนะร้านสองจะบอกไว้ก่อนเลยเขาหมดไปแล้วหม้อหนึ่งนี่คือหม้อที่สองที่เรากินเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่ เปิด8 โมงเช้าเหมือนกันเลย นอกจากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็จะมีข้าวซึ่งเป็น signature ของร้านเช่นเดียวกันเขาผัดเข้ามาให้เลยนี่เราไม่ได้สั่งนะเขาบอกว่าเขาแนะนำอยากให้ลองมาชิมเนี่ยถามเลยแล้วบางบอกไม่มีสาขานะดงมูลเหล็กก็คือแต่ละเจ้าเขาก็เป็นดงมูลเหล็กของเขา
ใช่ครับ
คือมันคือยังไงครับดงมูลเหล็กผมได้ยินเยอะ
บางคนก็ซื้อสูตรมาอะไรมากันอย่างเงี้ยแต่ของเราเป็นสูตรของคุณยายบ้านเราอยู่บางกอกน้อยวัดดงมูลเหล็กมันจะอยู่ซอยอิสรภาพ39
คนแถวนั้นน่ะก็คือเขาเรียกดงมูลเหล็กเหรอครับ
ใช่ครับเราก็มาตั้งชื่อได้อะไรได้กันหมด
ก็คือ อ๋อพวกสูตรอะไรก็คือมันก็มาจากคนเฒ่าคนแก่
ใช่ครับผม
อยู่ที่ว่าสูตรของคนไหนที่มันจะแบบคนกินจะติด
ใช่ครับผม
คนที่เขามาจากดงมูลเหล็กคือเขาจะมีสูตรเฉพาะของเขาอยู่แล้วอ๋อเก็ตแล้วผัดกะเพรา
ใช่ครับ กะเพราเนื้อครับกะเพราเนื้อหมักครับผมเราใช้เนื้อหมักทุกอย่างเป็นเนื้อหมักหมดเลย
กะเพราจริงๆจัดจ้านไม่ใช่กะเพราเทียมเพราะว่ามีแค่ใบกะเพรากระเทียมพริกอันนี้รสชาติจัดจ้านเลยทุกคนแนะนำดงเหล็กพระนั่งเกล้ากะเพราก็เด็ด
ฝากร้านด้วยนะครับร้านอยู่ตรงแถวสี่แยกพระนั่งเกล้าครับตรงเชิงสะพานเก่านะครับลงสะพานเก่ามาถ้ามาจากท่าอิฐผ่านสี่แยกมาตรงมาสักประมาณ100 เมตรก็ถึงร้านอยู่ซ้ายมือ
ที่จอดรถสะดวกสบาย
สะดวกสบายเลยครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวลากันรอครับ
5 minutes later.
เดี๋ยวโทรหาโฟกก่อนไปลองมาแล้วฮัลโหลโฟก
ครับพี่เป็นไงบ้าง
อร่อยแหละที่โฟกแนะนำมาแต่เรายังติดใจเจ้าประจำเราที่พระนั่งเกล้าอยู่
อ๋อแล้วนี่คือกินสองร้านแล้วเหรอหรือว่าไงเนี่ย
กินมาแล้วเนี่ยกำลังจะออกจากร้านที่สองอ่ะคุณทำงานเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วพี่เนี่ยผมอยู่แถวจรัญทางจะไปกินข้าวพี่ถ่ายไอ้นี่ใช่ป่ะวัดดงมูลเหล็กใช่
ใช่นึกอยู่พอดีแหละว่า
อ๋อเออพอดีแถวจรัญมันมีอีกร้านหนึ่งที่มันอร่อยเหมือนกันพี่แต่เหมือนแบบอารมณ์แบบน่าจะเป็นเจ้าแรกอะไรเงี้ยเพราะมันก็อยู่ใกล้ๆวัดดงอะไรเงี้ยผมว่าจะไปกินพอดีที่มาปะล่ะ
งั้นก็ไปเลยให้มันครบๆไปเลย
เพราะมันแพงจะมาต่อร้านสามอะเหรอ
มาเดี๋ยวไปโฟกถึงกี่โมงอ่ะ
ของจริงด้วย10 นาทีว่าผมอยู่แถวนี้แล้วไง
โอเคเราก็ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะโฟก10 นาทีใช่ไหม
กินเสร็จแล้วกลับแล้วถ้า2 ชั่วโมงอะ
โอเค รอที่นั่นเลย
โอเคพี่ถึงแล้วบอกแล้วกัน
โอเค
รอแถวนั้น
มาครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วร้านที่3ที่นัดโฟกไว้ก็คือพานนก3
อยู่ที่ซอยพานนก3
พานนก3เอ้าเดินมาชนกันทำไมเนี่ย
เอ้าไม่รู้เลย
ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมเลย
โคตรปลอมเลยพี่โอ้โหร้านนี้ที่คุณแนะนำมาอีกใช่ไหม
ใช่
มาแถวนี้แล้วต้องมาที่นี่
คือต้องกินอะไม่กินถือว่าโอ้โหมาไม่ถึงจรัญอะ
ผมกินไม่ได้ดิไม่ใช่ร้าน
เออป่ะผมลืม ยกกองเลยทางนั้น
ให้เขตกับคุณลองชิมดูเลย
ผมด้วยเหรอ
แต่ก่อนที่คุณจะมาคุณมาสายคุณมาช้าผมมาก่อนแล้วผมวิ่งหาเจ้าของร้านมาแล้วผมไปถามข้อมูลเขามาเขาก็บอกมาว่าก็คือร้านเขาเนี่ยประวัติของเขาเนี่ยเปิดตั้งแต่2475
2497
2497
ผมรู้ได้ไงวะ
ฟังมาแล้วกันนะ ก็คือร้านเขาเปิดตั้งแต่ 2497 ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่ในโซนวัดดงเหล็กตั้งแต่หาบเล่เลยแล้วก็มาตั้งอยู่จุดแถวๆนั้นแหละก็คือเป็นพื้นที่เช่าพอเขาเลยย้ายออก
เขาก็มาอยู่ตรงนี้ปี
2508
เฮ้ยถูกว่ะ
เป๊ะ
แล้วเขาบอกอยู่เนี่ยยาวมาเลยจนถึง2567 59 ปีปีหน้า60
ปัจจุบันนี่ก็คือที่เราเห็นเนี่ยดงมูลเหล็กเนี่ยมีอยู่มากมาย
คือทุกคนต้องเคยได้ยินอ่ะว่าดงมูลเหล็กว่าดงมูลเหล็ก
แล้วก็ถามเขาว่าพี่เป็นเจ้าแรกไหมเขาบอกเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเจ้าแรก
เขาไม่ได้เคลม
แต่เขาขายมานานแล้วอะ
แต่ผมก็ได้ยินนะว่าเหมือนคนเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยคือเจ้าแรกอะไรเงี้ย
ใช่เขาบอกมันไม่ได้เป็นแบรนด์ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่ามันไม่สามารถไปจดได้
มีอีกเล่าให้หมดมีอีก
มีอะไรอีก
อะไรส้มอะไรน้ำอะไร
อ๋อ ที่ได้ยินมาก็คือ
เอาใจ ตกใจเลย ก็เล่นแล้วใหญ่เลย
ที่ได้ยินมาก็คือน้ำส้มเขาเนี่ยน้ำส้มสายชูน่ะ
แมนดารินเลยอ่ะ
ไม่ใช่คนละส้มแล้วก็น้ำส้มที่เขาใช้ในสายน้ำผึ้ง
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
น้ำส้มเลย
อะไร
ประเทศอะไร
ฮอลแลนด์ ก็เขาเริ่มต้นคือขายเนี่ยแล้วเขาไปสั่งจากฮอลแลนด์เลยตั้งแต่สมัยก่อนบอกไม่ใช่ปกติเขาขายเนี่ยเขาก็ไปถ่ายหาซื้อแถวเยาวราชนั่นแหละแล้วเขาไปซื้อบ่อยแล้วต่อไปพอเขาขยายกิจการมาตรงเนี้ยพอมันใช้เยอะขึ้นเขาเหมือนก็ไปสอบถามจากร้านที่เขาซื้อประจำว่าเอามาจากไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่านำเข้ามา
ไม่ใช่
อันยังไงอะ
มึงเตรียมมันก่อนไหม
เขาบอกว่าใช้แถวนี้ใช่ไหมจนแบบคนเราพอมันเปิดร้านอาหารนะพี่ก็อยากพัฒนาของตัวเองให้มันมากขึ้นไปไงเขาก็ส่องหาของวัตถุดิบที่มันพอจะมาทำให้ร้านตัวเองมัน
ไม่ใช่
ใช่
ถูกแล้ว
สรุปเราไม่ถูกแล้วกันนะ
เขานำน้ำส้มนำเข้าจากฮอลแลนด์นั่นแหละไปเดี๋ยวเราเข้าร้านเราสั่งอาหารเลยผมทานไม่ได้นะผมถ่ายให้คลิปนี้
อันนี้ใครแนะนำ
ร้านเนี่ยผมนี่แหละ
เอาพี่เลยเหรอพี่อีกแล้วเหรอสองร้านแล้ว
ใช่ผม เมื่อเช้าไม่ได้ไปกินเลยดิแล้วไปก็ไม่รอวันว่างด้วยนะ ผู้สาวบ่นตั้งนาน
<laughs> ติดงานไงอันนี้เราอยู่แถวไหนเนี่ยพี่ร้านคือร้านตรงเนี้ย
แยกไฟฉายพี่
ตรงแยกไฟฉายเลยเหรอ
ใช่แยกไฟฉายตรงทางไปศรีราชอ่ะ
ร้านพี่กินนี่น่ากลัวว่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้านนี้เขากลัวเผ็ดดิ
อ๋อเพชรเหรอ เฮ้ยแต่อันนี้เขาน้ำส้มเขาใส่มาเลย
ชิมน้ำก่อนนะครับชิมน้ำก่อน โอ้เปรี้ยวมันหอมพริกส้มเขาอะพริกส้มคือเด็ดมากเลยแล้วแบบมันไม่ได้เปรี้ยวจนแบบเปรี้ยวน่าเกลียดอะ
อ๋อพริกส้ม พี่เด็ดไม่เด็ดเขาขายเป็นขีดนะที่เนี่ยเขามีขายแบบกลับบ้านด้วยนะ
ไข่น้ำส้มเนี่ยนะ
ใช่ขีดละ30ผมถึงบอกนี่มันก็ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งก็เลยชวนมาไม่งั้นเขาไม่กล้าไอ้นี่ไงแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าพี่ชิมนี้เสร็จเขาให้ชิมเปล่าๆต่อว่าน้ำซุปมันต่างกันใช่
เอาเหรอ อ๋อนี่น้ำซุปเปล่า
มันมีกลิ่นเนื้อตบมาปลายๆแบบ
ใช่ผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้
นวล
มันไม่ได้หวานไม่ได้หวานน้ำตาลอ่ะ
แต่กลิ่นเนื้อมันมาปลายๆแบบ
ใช่ใช่มีกลิ่นเนื้อกลิ่นนะดีน้ำซุปแบบพอใส่พริกกับไม่ใส่พริกแตกต่างกันคนละอย่างเลย
ไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว
ไม่ผิดหวังกับดงมูเหล็กเปื่อยทุกร้าน
เนื้อเหรอ
ครับ
รสชาติที่ถูกต้องเนื้อที่โอ้มาเหอะจะบอกว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวเขาอะเหมือนบรรยากาศร้านเลยมันทำเหมือนแบบ feel ของเราไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ครอบครัวตามแบบเสาร์อาทิตย์อะ
กงอาม่าแบบ
ประมาณนั้นอะ
feel นั้นอ่ะพาไปกินร้านอาหารจีนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย พูดถึง3ร้านที่เราไปวันนี้คือดีทุกร้านเลยนะ
จริงเหรอพี่
พูดถึงแบบ
ร้านตองผมไม่ได้กินเลยต้องบอกว่าเรามาถึงประมาณ2 โมงเกือบครึ่งแล้วพี่เหลือแต่เส้นหมี่กับเส้นใหญ่
ใกล้ละใกล้เพราะสั่งไปมีแต่หมี่กับเส้นใหญ่
ใช่มี2เส้น
แต่เครื่องเขาครบอยู่
ครบใช่แต่เครื่องครบ
ข้างในครบ
ผมโทรสอบถามแล้วร้านก็คือเขาบอกว่าจะมากี่โมงก็แล้วแต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาร้านปิดของจะครบทุกอย่าง
ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาการันตีว่าขายดีแน่นอนไม่ต้องกลัวของเหลือ
บ่าย 3 โมงเป๊ะมาก็ได้นะ
ยังได้อยู่ ลองลูกชิ้นเนี่ย
ลูกชิ้นนะ
ผมชอบวัดร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ มันวัดแบบความสะอาดวัดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยอะ
มันเหมือนกัดเนื้อมันเหมือนกัดเนื้ออะไรมันกัดไปแบบไม่เหมือนลูกชิ้นหมูเด้ง
ร้านอื่นผสมแป้งไง
ร้านนี้
ไม่ผสม
อ๋อ อ๋อ เรื่องผมชอบน้ำซุปอ่ะ
เฮ้ยผมขอนิดนึงได้ป่ะพี่บังเขาอยากชิมมันเนี้ย
น้ำส้มเหรอ
พี่ดูสีดิ
มันอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ
น้ำส้มฮอลแลนด์
อุ้ย
ปกติ
กลิ่นหอมนะ
สีขาวแล้วมันเขาบอกว่ากลิ่นมันจะแสบจมูกอะ
กลิ่นมันแสบจมูก
แต่อันนี้ไม่มี
แต่นี้ไม่แสบจมูกอันนี้กลิ่นหอม
เอ้าไม่
น้ำส้มมะเขือไม่ใช่แอลกอฮอล์
ก็เอาก็ใช่ไง
ดมเป็นยาหม่องเลย
น้ำส้ม กินกับเขาไม่ได้นะลองชิมน้ำส้มก็ยังดีเขาบอกว่าน้ำส้มเขาเนี่ยนำเข้าจากฮอลแลนด์ เปรี้ยวแต่ว่าไม่ฉุน
มันไม่แสบเนี่ยอารมณ์
ใช่มันไม่แสบถ้าเป็นน้ำส้มปกติอะแบบที่เราใช้อยู่ประจำอะแค่ดมไม่ต้องกินนะกลิ่นแม่งฮืดขึ้นแบบจมูกแล้วน้ำส้มดีอ๋อฝรั่งแต่ผมนั่งรอเขากินอะ
ใช่ใช่ อร่อยปะล่ะ
เนี่ยหมดขวดเท่าเฮบูบอยอ่ะคือสังเกตไม่รู้ว่าเป็นแบบกิมมิคของร้านก๋วยเตี๋ยวดงหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่ใช่อาจจะมาจากเจ้าเดียวกันก็ได้เพราะว่าเห็นทุกดงอ่ะจะมีน้ำฝรั่งร้านเนี่ยคือเขาจะแช่เป็นขวดเฮบูบอยเนี่ยนะขวดน้ำหวานขวดเนี่ย
ขวดเล็กก็มีอันเนี้ย
ขวดเล็กก็มีใช่ไหม
ขวดเล็กก็มีใช่
แต่ผมกินคนเดียวไม่มีใครกินใช่ไหมอร่อยน้ำฝรั่งอ่ะ
เด็กก็เมาแย่
คือมันอาจจะไม่100%แหละแต่อร่อยคุณกินกันต่อดิเหลือเนื้อสเต๊ะอีก
มานะ
เขี่ยใส่เนื้อเลยมา
เมนูสุดท้ายอาจจะได้ยินเสียงคิดคิดคิดอยู่ข้างๆเขาเลื่อยหลังคากันอยู่เนื้อสเต๊ะครับ
คือที่นี่มีหมูทั้งหมูทั้งเนื้อ
อ๋อมีสองอย่างเลยมีหมูก็มีหอมกะทิกลิ่นกะทิโดดมาเลยนี่แค่ดมนะยังไม่ได้กินนะ
ใช่
อะไรอ่ะ
น่าจะไหลวะ
หอมจริง
มันอร่อยจัดอะมันเอาไปทำแบบว่าสมมติว่ารูดไม่ต้องย่างนะรูดไปผัดราดข้าว โอ้โห น้ำจิ้มเขาเป็นแบบว่ามันไม่ได้ไหลไหลแบบเป็นน้ำอ่ะมันเกาะเนื้อข้นๆโอ้โห
ไม่ได้เหลวอ่ะ
ทีเด็ดอีกอันอาจารย์
อาจารย์ มาลองได้สเต๊ะก็อร่อย
เลยอร่อยจริง
ใช่สเต๊ะอร่อยมาก
confirm เลย
แล้วน้ำที่ร้านเป็นน้ำชาด้วยนะ
น้อยแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็น
หายากนะร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำชาเสิร์ฟอย่างเงี้ยถ้ามีก็จะคิดค่าน้ำชาแก้วละ2 บาท 3 บาทอะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่ใช่ สักพักนี่ก็คิด
คิดตังค์
<laughs> เดินมาเก็บทีหลัง
อ๋อ โดนไป80 เรียบร้อย
พูดซะดีเลยเมื่อกี้
ส่วนผมรู้สึกว่าร้านนี้อยู่ตรงกลางความพอดีระหว่าง2ร้านแรกเหมือนร้านแรกอ่ะจะหนักพริกร้านที่2หนักหวานร้านนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างใส่พริกนะแต่ยังมีความหวานของน้ำซุปอยู่จะบอกว่า3ร้านอ่ะมันมีความแบบดงมูลเหล็กอยู่อ่ะ
เหมือนมีเสน่ห์ของมันใช่ไหม
ใช่มันมีแบบว่าพริกมันต้องเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยเนื้อมันจะต้องเปื่อยสีหน้าตาจะต้องเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆกันหน้าตาคล้ายกันมากคุณภาพของเนื้อ3ร้านนี้ดีเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าความแตกต่างระหว่างน้ำซุปว่าคุณชอบแบบไหน
ถ้าผม recommend ผมดัน recommend เนื้อสเต๊ะว่ะคือหมายถึงว่าคือมาต้องกินอาจจะสั่งก๋วยเตี๋ยวก้อมแก้มก้อมแก้มได้
คือสิ่งที่ต้องกินเลยคือสเต๊ะ
ร้านสุดท้ายก็ไม่ได้กินก็ต้องมาสรุปนะ
ใช่
ถ้าสำหรับร้านสุดท้ายนะเทเลยแล้วก็น้ำส้ม
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันการที่ใช้น้ำส้มแบบนำเข้าอ่ะพริกผมลองชิมก็โอเคพริกดีมากแต่สองร้านแรกอ่ะถ้าเปรียบเทียบนะผมชอบร้านสองเหมือนเดิมเพราะว่าผมติดหวานนิด
ถ้าผมให้พี่บังชิมนะผมว่าพี่บังชอบที่นี่
ใช่ไหมถ้ากิน
ๆนั่นเหรอ
ใช่
ได้อะ
คือมันไม่ได้หวานมากเว้ยไม่ได้หวานเท่าร้านที่พี่ชอบมันมีกลิ่นพริกของเขามาแล้วแล้วมีความเปรี้ยวของนี้
คือมันลงตัวทุกอย่างคือถ้ามันเปรี้ยวกว่านี้ไม่อร่อย
ก็สมได้แหละร้านเขาเนี่ยปี 2497 ก็ตามมาได้เลือกเอาละกันร้านที่
ใช่
1 โดนมูลเหล็กรามคำแหงกรุงเทพกรีฑาร้านที่ 2 โดนมูลเหล็กพระนั่งเกล้าร้านที่ 3 ร้านก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กแล้วด้วยกับดงมูลเหล็กมันมีเยอะมากมายเลยเขาก็เลยกำลังจะเปิดสาขา 2 โดยเขาบอกว่าจะรู้ได้ไงว่าเป็นดงมูลเหล็กสาขานี้สาขาเจ้าเก่าเขาจะขึ้นท้ายว่าดงมูลเหล็ก 2497สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องbungjaeด้วยครับพวกเราก็มาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกว้างๆว่าดงมูลเหล็กเนี่ยมันเป็นมาอะไรยังไงตามข้อมูลที่เราได้รับมา
ตามข้อมูลที่เราหามาได้จากความรู้ทางอื่นน้อยนิดของเรา ต้องอย่างนั้น
คลิปหน้าพวกเราจะไปไหนตามชมได้เลยครับ
บังแจ๊ะมาแล้วจ้ารีวิวรีวิวรีวิวทั่วไทยจะไปที่ไหนบังก็อยากรีวิวอาหารหลากหลายวัฒนธรรมที่ตัวบางนั้นอยากจะรีวิวของกินอร่อยร่อยไม่ได้กินบ่อยๆบังก็อยากรีวิวนั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนฝูงแวะนั้นแวะนู่นแวะไปรีวิวกลางวันก็รีวิวอาหารกลางคืนบางนั้นขับแท็กซี่รับคน ทำงานวนเวียนเวียนขับรถส่งคนตื่นเช้าแล้วไปรีวิวทั้งก๋วยเตี๋ยว